ก่อนที่จะไปดูคลิปใหม่กันนะคะ เนื้อหาในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ไม่ทันหรอกเชื่อสิ หายคามือกูอะ แล้วแต่ หายคามือกูชัวร์ อย่างมึงอ่ะไม่รอดหรอก อย่าคิดว่าจะรอดนะจ๊ะ กูวิ่งอุ้มอ่ะกูบอกเลย กูวิ่งอุ้มจนถึงที่สุดอ่ะ หายคามือกูชัวร์ ตัวกระพริบละ หายหาย
ยี่สิบ
อ่ะ หายคามือหาย หายสิ เรียบร้อย
ไม่โดนศพไปที
ตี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 ให้สลบเลยตีให้สลบเลยถ้าเขาไม่ปล่อยตีตีตี
อยู่ยิงเลยงั้นอ่ะแต่เตียง
ดึงได้ไหมดึงได้ไหม
ดึงดึงไม่ออก
เรียบร้อย
หายคามือคนนี้
<laughs> กูบอกแล้วหายคามือกูอีสัตว์กูบอกเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ตีให้ตายกันตีให้ตาย ล็อกมือกันล็อกมือล็อกมือล็อกมือ
ล็อกมือแล้วตีใช่ไหม
กูบอกแล้ว
เป็นไรลากเลยลากเลยหลบหนีหลังการจับกุมด้วยเอาเลยเอาเลยเลย
เฮีย เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าหลบหนีหลังการจับกุมแค่ล็อกมือหรือเปล่าคะไม่ได้ไม่ได้ลากนะ
หลัง หลังล็อกมือคือวิ่งครับ หลังล็อกมือแล้ววิ่งคือหลบหนีหลังการจับกุมหมดครับ
โอเค
อ่ะ
ว้า ชิลเกิน